หลังจากอัปเดตข่าวสารนะคะกับน้องแพรวน้องฟีแล้วค่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะคะ อีกหนึ่งเส้นทางวงการบันเทิง และอีกหนึ่งคนดังที่เราต้องมาพูดคุยกันกับคุณนุ้ยนะคะ หรือว่าดีเจนุ้ยที่รู้จักกันดี ซึ่งดีเจนุ้ยนะคะได้เข้าชิง พิธีกรยอดนิยมอาชีพเดียวกับดิฉันเลยนะคะ กับ KA1 ค่ะ เขาเนี่ยได้มาเปิดใจกับทีมงานของเราว่ากว่าจะมาอยู่เส้นทางนี้ กว่าจะโด่งดัง กว่าจะประสบความสำเร็จบอกเลยว่าเบื้องหลังเนี่ยไม่ง่ายเลยค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณคมชัดลึกด้วยนะที่นึกถึงดีเจนุ้ยนะ เอาตรงๆเลย แม่เพิ่งจะโทรมาหาเมื่อวานว่านุ้ยมีชื่อเข้าชิงด้วยนะ นี่เป็นไง <laughs> แม่อยู่อีกบ้านหนึ่งไงฮะแม่ก็คงน่าจะติดตามข่าวแล้วบอกแม่ติดต่อมาแสดงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วนะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ติดเข้ารอบเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มีชื่อเข้าชิงในพิธีกรของงานคมชัดลึกด้วยครับดีใจมากก็จริงๆอยู่วงการมานานมากแล้วปี2ปี3ปีที่ผ่านมานี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทำให้คนเห็น การทำงานของนุ้ยมากขึ้นกับการทำงานกับศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยฮะก็แฟนๆก็ จะให้แรงเชียร์ กำลังใจเยอะมากพอสมควร ส่วนมากคะแนนโหวตก็เชื่อเหลือเกินว่าน่าจะมาจาก ทุกๆด้อม <laughs> น่าจะมาจากทุกๆด้อมแหละเพราะว่า พอเราไปงานไหนเราก็จะฝากเนื้อฝากตัวกับเขาไว้แล้วก็เราก็ได้รับพลังแห่งความรักจากพวกเขามาในทุกๆงานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นศิลปินคนไหนก็ตามแล้วก็แฟนคลับกลุ่มไหนก็ตามก็ดีใจมากเลยฮะที่ได้รับการยอมรับที่ดีมากจากทุกด้อมเลยครับตอนนี้ดีใจมากเลยที่ได้เป็นผู้เข้าชิงในสาขาพิธีกรนะครับของคมชัดลึกอวอร์ดในปีนี้ก็ฝากแฟนๆด้วยนะครับ
เมื่อกี้นะคะเราก็พูดถึง KA1 นะคะสำหรับสาขา PopularVote หรือว่าสาขาประเภทยอดนิยมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีก 1 เดือนนิดๆแล้ว รักใครชอบใครนะคะ สามารถมาร่วมโหวตให้กำลังใจกับคนที่คนรักได้กับ 5 ช่องทางดังนี้เลยค่ะ
โหสำหรับดีเจนุ้ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นพิธีกรยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะและก็ได้เข้าชิงในสาขานี้ด้วยสำหรับในส่วนของยอดนิยมหรือว่า PopularVote นั่นเองค่ะยังสามารถโหวตได้ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็ไปลุ้นให้กำลังใจกับทุกคนกันนะฮะว่าทั้งหมด 9 แคนดิเดตนั้นใครจะคว้ารางวัลไปบ้าง รวมถึงคนที่รับรางวัลนะฮะในส่วนของสาขายอดเยี่ยมที่กรรมการคัดสรรกันด้วยไปลุ้นพร้อมๆกันฮะแต่วันนี้นะครับผมเวลารายการของเราหมดลงแล้วนะฮะติดตามความคืบหน้างานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดกันได้ใหม่นะครับทุกๆแพลตฟอร์มทางคมชัดลึกครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ